แตงโม อี พี ที่ ยี่สิบ วันที่ สิบแปด เดือนกุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบห้า คุก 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 แล้วก็คุก ดิ้นยังไงก็ไม่รอด เจ็บ จอดจบ ไม่มีใครทำท่าน ท่านทำตัวเองแท้ๆ สืบไปสืบมา ชักจะไปกันใหญ่ จากแค่มีคนเกี่ยวข้องไม่กี่คน ตัวละครเริ่มโผล่มา เพิ่มมาทีละคน สองคน สามคน สี่คน ซึ่งเด่นชัดมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆตลอดเวลา ยิ่งสืบยิ่งโผล่ ยังกับน้ำลดตอผุด น้ำที่เคยท่วมตอทั้งหลาย เสมือนเป็นเกราะป้องกัน ไม่ให้ใครๆได้มองเห็นตอ เกราะที่ว่าอาจจะหมายถึงผู้ที่มีอิทธิพลทางการบ้านการเมือง ทางหน่วยงาน ทางองค์กร ทางกลุ่มชน ที่มีอำนาจด้านการเงิน ด้านความร่ำรวย ด้วยชนชั้นวรรณะ อำนาจแห่งเงิน มันสูงเกินอำนาจแห่งคุณงามความดี ที่มีอภิสิทธิ์เหนือความถูกต้อง เหนือกฎหมาย เงินมันมีน้ำหนักมาก โยนใส่ไปฟาดหัวใคร หรือหล่นใส่หัวใคร ก็อาจจะเกิด accidentally ไปกระแทกหัวใคร หัวก็แตก สมองก็ร้าว สูญเสียความทรงจำ กลายเป็นจำอะไรไม่ได้ ไม่เคยรู้ ไม่เคยเห็น ไม่เคยรู้จักมักจีกับเจ้าของเงิน เจ้าของอำนาจ ความหวาดกลัวส่งผลให้ลืมความทรงจำไปชั่วขณะ ยิ่งปริมาณเงินยิ่งมาก ยิ่งทำให้ใครๆกลัวว่าหัวจะแตก สมองจะกระจุยกระจายได้ จึงรีบยอมจำนน เพื่อรักษาหัวของตนเอาไว้ ไม่ให้ถูกน้ำหนักแห่งก้อนเงินมากระทบกับหัวตนได้ กลายเป็นอัลไซเมอร์ชั่วคราว ยิ่งก้อนเงินใหญ่ขึ้น ถ้ามากระทบหัวกระแทกหัว อาจทำให้ตายได้ จึงต้องยอมเป็นอัลไซเมอร์ไปตลอดชีวิตก็เป็นได้ เพื่อรักษาลมหายใจเอาไว้ให้ได้นานๆ ตกอยู่ใต้อำนาจแห่งเงิน เงินมันสั่งได้ สั่งให้หันซ้ายหันขวา เดินหน้าถอยหลังอย่างไร ก็ทำได้หมด สังคมเรายังคงมีความแตกต่างทางชนชั้นวรรณะ ทางด้านการศึกษา ด้านอาชีพ ทางด้านครอบครัว จึงมีคนบางกลุ่มใช้อำนาจเงินมากดหัว มาข่มคอไว้ ไม่ให้มีปากมีเสียง ต้องเดินตัวลีบๆ ตกอยู่ภายใต้อำนาจของคนเหล่านั้น ด้วยความจำใจ จำยอมเพื่อเอาตัวรอดไว้ก่อน ไม่มีใครกล้าหือ กล้าอือ หรือลุกขึ้นมาสู้กับอำนาจและอิทธิพลเหล่านั้น ใครบ้างไม่กลัวตาย ใครบ้างอยากจะมีปัญหา ใครบ้างอยากจะเดือดร้อน ใครบ้างอยากจะตาย มันไม่มีดอก ใครๆก็รักชีวิตด้วยกันทั้งนั้น เพราะเหตุนี้จึงทำให้คนเหล่านั้นหลงไหลได้ปลื้มในอำนาจแห่งตนที่ไม่บริสุทธิ์ผุดผ่องมากขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นบ้านป่าเมืองเถื่อน ซึ่งก่อนนี้เคยเห็นแต่ในหนัง แต่วันนี้มันหลุดออกมาจากจอหนังมาอยู่ในโลกแห่งความจริง จึงเป็นสาเหตุที่สำคัญยิ่งที่ทำให้บ้านเมือง เต็มไปด้วยผู้ทรงอิทธิพล หลงอำนาจบ้าอำนาจ คิดว่าตนนั้นยิ่งใหญ่แบบไม่มีใครเทียมทัน ก่อเกิดความวุ่นวาย เกิดสารพัดสารพันปัญหา ยิ่งนับวันยิ่งมี acting แบบแปลกๆประหลาดมากขึ้น จนแทบจะเปลี่ยนสารพันธุกรรมจากคน กลายเป็นสัตว์ประหลาดที่มาจากนรกขุมไหนก็ไม่รู้ มาข่มมาขู่ผู้อ่อนด้อยกว่าตน ให้ทำอย่างนั้นให้ทำอย่างนี้ ไม่ต่างอะไรกับขี้ข้าที่ต้องคอยรับใช้พวกมันด้วยความจำยอม เพราะไม่มีอำนาจอะไรที่จะไปต่อกรกับคนเหล่านั้นได้ อำนาจแห่งเงินมันยิ่งใหญ่มหาศาลเกินทุกอำนาจในจักรวาลนี้ที่เปรียบได้กับปริมาณน้ำที่เต็มสระเต็มคลองเต็มแม่น้ำลำธารที่ไม่มีใครรู้ว่าใต้ผืนน้ำนั้นมีอะไรซ่อนอยู่บ้าง ซึ่งปริมาณน้ำมากๆที่ท่วมตอจนมิดปกปิดเอาไว้ไม่ให้ใครมองเห็นตอไม้ที่อยู่ใต้น้ำได้ แต่พออิทธิพลหรืออำนาจเงินอ่อนแรงลงก็เปรียบได้กับปริมาณน้ำที่เริ่มลดลงจนทำให้เรามองเห็นตอไม้ใต้น้ำซึ่งเปรียบเสมือนสิ่งที่ไม่ดีไม่งามหรือความชั่วทั้งหลายแหล่ ได้โผล่พ้นน้ำมาให้ใครๆได้เห็น ซึ่งก็เหมือนกับคดีการเสียชีวิตของน้องแตงโมภัทรธิดาพัชรวีรพงศ์ที่ความลับถูกปิดซ่อนเร้นเอาไว้ร่วมสามปีเต็มที่มีอำนาจหรืออิทธิพลบางอย่างที่มีพลังที่แข็งแกร่งกว่าความถูกต้องและความยุติธรรมในสังคมที่พยายามเบี่ยงเบนจากฆาตกรรมอำพรางมาเป็นแค่อุบัติเหตุธรรมดาทั่วไป โดยพยายามปกปิดความจริงเอาไว้ เพราะอำนาจบาตรใหญ่ของบุคคลบางกลุ่มบางพวก มันรุนแรงจนใครบังอาจไปแตะต้อง ก็จะโดนข่มขู่สารพัดรูปแบบให้เกิดความกลัวไม่กล้าเข้าไปยุ่งเกี่ยว ถึงแม้ในใจจะแยกแยะออกได้ว่าใครผิดใครถูกอย่างไร แต่สู้ไปก็เท่านั้น มีแต่แพ้กับแพ้ ไม่กล้าออกหน้ามาสู้ แต่กรุงศรีอยุธยาไม่เคยสิ้นคนดีฉันใด กรุงรัตนโกสินทร์ก็ไม่สิ้นคนดีฉันนั้น ยังมีบางท่านที่ไม่กลัวอิทธิพลใดๆ เกิดมาหนเดียว ตายหนเดียว ไม่ถึงที่ตายมันก็ไม่ตาย แต่พอถึงที่ตาย ไม้จิ้มฟันแทงเหงือกยังเสือกตายได้ จึงสู้ไม่ถอย เก็บสะสมพยานหลักฐานต่างๆที่น่าจะเป็นไปได้ว่าน้องแตงโมนั้นตายเพราะถูกฆาตกรรม ไม่ใช่อุบัติเหตุ เหมือนที่ตำรวจชุดสืบสวนสอบสวน และอัยการได้สั่งฟ้องคนบนเรือแค่ประมาททำให้ผู้อื่นเสียชีวิตเท่านั้น ซึ่งขัดต่อสายตาและความรู้สึกของผู้คนในสังคม ไม่เว้นแม้แต่ชาวต่างชาติที่เชื่อว่าน้องถูกฆาตกรรมอำพรางอย่างแน่นอน และแล้ว ท้องฟ้าที่มืดครึ้มก็เริ่มสว่างสดใสขึ้นเรื่อยๆ หลังจากที่คุณอัจฉริยะชนะคดีที่ตำรวจ ยี่สิบเอ็ด นายได้ยื่นฟ้องพี่อัดในข้อหาหมิ่นประมาทเจ้าพนักงาน เพราะศาลเชื่อว่าแผลที่ต้นขาขวาด้านในของน้องไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือ แต่เกิดจากของมีคมกรีด ในที่สุดวันนี้ที่รอคอยก็มาถึงสองนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ คือคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์และอาจารย์หมอธวัชชัยกาญจนรินทร์ที่ร่วมสู้มาด้วยกันอย่างยาวนานในคดีนี้ โดยไม่กลัวเกรงใครหน้าไหนทั้งนั้น และพยายามเอาความถูกต้อง เอาข้อเท็จจริงมาสู้ เพื่อคืนความเป็นธรรมให้กับน้องแตงโมและทุกคนในสังคม แม้จะท้อบ้างเป็นบางครั้ง แต่ก็ไม่ยอมถอย ได้มีความมั่นใจมากขึ้น จึงได้ไปปรึกษากับคุณสนธิลิ้มทองกุลที่บ้านพระอาทิตย์และอาจารย์ปานเทพ พัวพงษ์พันธ์ Finally ในที่สุด เมื่อท้องฟ้าเปิดให้ได้เห็นแสงสว่างมาทดแทนความมืดมิด ทุกคนจึงร่วมสู้กันอีกครั้งอย่างเอาจริงเอาจัง เพื่อทวงคืนความเป็นธรรมให้กับน้องแตงโม การเสียชีวิตของน้องมันมีต้นทุนที่ทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของน้องจะต้องจ่าย การลุกขึ้นมาสู้อีกครั้งด้วยพลังแห่งหัวใจอันยิ่งใหญ่ มีแม่ทัพใหญ่ร่วมสู้อีกหลายท่าน และพยายามผลักดันคดีนี้ให้ ดี เอส ไอ เข้ามารับเป็นคดีพิเศษ ทาง ดี เอส ไอ จึงเริ่มทำการสืบสวนสอบสวนใหม่อีกครั้ง และในครั้งนี้ดูเหมือนความลับหรือสิ่งที่ถูกปกปิดไว้นั้น มันเริ่มเห็นหนทาง เห็นแสงสว่างรำไรอยู่เบื้องหน้า เมื่อฟ้าเปิดให้ทุกคนได้กลับมาสู้อีกครั้ง จึงเกิดมีวันนี้ วันที่หลายฝ่ายเข้ามาร่วมไขคดีนี้ใหม่อีกครั้ง ความจริงเริ่มปรากฏให้เห็นได้มากขึ้นเรื่อยๆ ทุกสายตาจดจ้องมองไปหาเส้นชัยข้างหน้า ซึ่งทำท่าว่าจะไปให้ถึงเส้นชัยแห่งจุดหมายปลายทางที่ทุกคนตั้งใจไว้และตั้งมั่นในความดีที่จะพาทุกคนไปสู่จุดหมายปลายทางได้พบคำตอบและข้อเท็จจริงทุกอย่างว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้องแตงโมกันแน่ ดูเหมือนว่าคนเหล่านั้นที่มีส่วนเกี่ยวข้องหรือรู้เห็นการเสียชีวิตของน้องแตงโมเริ่มออกอาการดิ้นพล่านหนักจนพลาดทำน้ำร้อน ที่องศาจุดเดือดคว่ำสาดใส่ทั้งตัว ถูกน้ำร้อนลวกเป็นแผลเวอะจนทำให้นายตำรวจยศใหญ่ท่านหนึ่ง ต้องการรีบสละเรือทิ้งไม่อยากพายเรือให้โจรนั่งอีกต่อไป เข้าไปขอความเห็นใจจากบ้านพระอาทิตย์และขออย่าให้เอาผิดกับตนแต่ก็ถูกปฏิเสธจนหน้าชาหมดละกระมัง คดีนี้ช่างยิ่งใหญ่จริงๆจากการตรวจสอบก็พบว่ามีผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของน้องแตงโมร่วมสองร้อยกว่าคนได้ไม่น่าเชื่อแต่ก็ต้องเชื่อมันเป็นไปแล้วมันเกิดขึ้นแล้วจริงๆจากคดีอุบัติเหตุ เริ่มจะอัปเกรดมาเป็นอีกระดับคือคดีฆาตกรรมอำพรางและก็อัปเกรดขึ้นอีก คือ นอกจากจะเป็นแค่ นอกจากจะเป็นคดีฆาตกรรมอำพรางแล้ว ก็ยัง มี สี่ส่วนที่เข้ามาเกี่ยวข้องในคดีนี้ ก็คือคดียาเสพติด คดีรถหรู คดีเว็บพนัน คดีค้ามนุษย์ งานนี้ตายยังเฉียดแน่ๆ พ่อคุณแม่คุณรุนช่องทั้งหลายเอ๋ย ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดเป็นแน่แท้ ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โต กรรมใดใครก่อ กรรมนั้นคืนสนอง ทุกคนต่างก็ตั้งตารอว่าความดีกับความชั่ว สิ่งไหนจะชนะกันแน่ เวรกรรมมันมีจริง ถึงแม้คุณจะรอดพ้น เงื้อมมือกฎหมายไปได้ แต่ยังมีอีกหนึ่งด่านสำคัญข้างหน้า รอเชือดคุณอยู่ นั่นคือกฎแห่งกรรม ที่ไม่มีใครหนีพ้น ไม่มีคำว่าอุทธรณ์และฎีกา มีแต่คำว่าคุก คุก และก็คุก ชีวิตนี้ไม่มีคำว่าดวงชะตาฟ้าดินลิขิต มีแต่คำว่าดวงชะตา ข้าลิขิตเอง ไม่มีใครทำร้ายท่าน แต่ท่านทำร้ายตัวเอง จึงใกล้วันเข้ามาแล้ว วันที่ท่านกำลังจะตกเป็นจำเลย ในข้อหาใหม่ที่ไม่ใช่ร่วมกันประมาท แต่หนักหนาสาหัสยิ่งนัก ความจริงนั้นมันทำท่าจะปรากฏ ลากคอมันมาให้หมด งดหวั่นไหว ใครทำผิด คิดชั่วช้า น่าอับอาย อย่าปล่อยไว้ ให้รกทั่วรั้วเรือนชาน รวบตัวมารับผิดชอบ กรอบความผิด ผู้ที่คิด บิดเบือนคำ ทำหลักฐาน ป้ายความผิด คิดใส่ร้าย ขายวิญญาณ พูดประจาน หว่านคำชั่ว เต็มหัวใจ โยนความผิด คิดหักหลัง สร้างตราบาป จิตใจหยาบ หาบความเลว ทำเหลวไหล ขายเพื่อนกิน สิ้นเมตตา น่าเศร้าใจ ไม่เหลือไว้ ให้ได้เห็น ความเป็นคน ยิ่งกว่าชั่ว จิตมัวหมอง ครองความโลภ เพื่อนอุ้มโอบ ครบเมตตา ทุกคราหน ดูแลให้ได้ผ่อนคลายหายมืดมน แต่กลับโดนโค่นบัลลังก์ถูกสั่งตาย เหตุไฉนช่างใจร้ายมากมายนัก ยิ่งกว่ายักษ์ ยิ่งกว่ามารสุดทานไหว เพื่อนคนเดียวไม่เหลียวแล แย่เพียงใด รุมทำร้ายหวังขายเพื่อน ไม่เชือนแช เวรจะตาม กรรมจะติดชีวิตเจ้า ทุกรุมเร้า เผาผลาญทรวง ติดบ่วงแห ตายยกรัง ถูกฝังร่างทั้งดวงแด เป็นบาดแผลที่แพร่เชื้อเนื้อเน่าใน นี่แหละคือผลพวงแห่งบ่วงบาป ที่ท่านหาบคำสาปแช่ง แรงแค่ไหน ผลแห่งการกระทำที่ทำไป ต้องชดใช้ด้วยแรงกฎแห่งกรรม นัตถิกัมมังสมะพลัง แรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี